ถึงสงบเพราะเราไม่ไปเป็นเจ้าของอะไรทั้งนั้น แต่ว่าเราใช้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ตามสบาย ถ้วยโถโอจานที่มีในบ้านในช่องของเราโต๊ะเก้าอี้อะไร เพื่อให้พ้นจากวัฏฏะสงสาร ทุกๆคน แต่ว่าเรา สัตว์ ผู้ที่มีกิเลสหนาปัญญาหยาบนั้น ก็คิดไปอย่างหนึ่ง ที่ฟังธรรมะแล้ว อะไรก็ไม่ใช่ของตนอะไรก็ไม่ใช่ของตนทั้งนั้นกลัวจะไม่ได้ ก็ไม่สบายใจ ไอ้ความเป็นจริงนั่นที่เรียกว่าของตนหรือของตนน่ะตนหรือของตนนั้นเป็นได้ แต่ว่ามันเป็นของสมมุติ แต่ว่ามันไม่เป็นวิมุตติ เราต้องเรียนรู้มันซะทุกอย่างน่ะมันเป็นของสมมุติเช่นตัวของเราเนี่ย นะตัวของเราเนี่ยชื่อเรานี่นะ ไม่มีชื่อมาแต่เมื่อวันเราเกิดนะ เกิดมาแล้วมาตั้งชื่อใหม่ ชื่อเก่านั้นไม่มีเพราะมันไม่มีทำไมมันถึงไม่มีมันว่างอยู่ตรงนั้นแหละ ตรงที่ไหนมันว่าง ก็เอาอะไรไปวางตรงนั้นก็ได้ เอาไปวางไว้ตรงที่มันว่างๆเพราะว่าสัตว์เกิดมามันว่างไม่มีชื่อ แล้วก็ตั้งชื่อให้มันเสีย ชื่อใหม่เนี่ยเอาไปใส่ใหม่ที่สมมุติขึ้นมา เป็นนายกนายขอนายคอนายงอนี่ชื่อใหม่ สมมุติที่ตรงนั้น ทำไมจึงสมมุติมันเพราะตรงนั้นมันไม่มีอะไร คนจะถ้าคิดเช่นนั้นแล้วว่า ไม่อยากจะทำการงานอะไร ทำแล้วก็ไม่ใช่ของเรา ไอ้ความเป็นจริงน่ะไอ้คนที่ทำอะไรว่าใช่ของเรานั่นแหละคนนั้นมันเป็นทุกข์มาก มันเป็นทุกข์มากทีเดียวแหละ เมื่อเราทำไปทำไปทำไปอยู่ก็เห็นว่าอันนี้ทำไปเพื่อการกระทำแต่ว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา ทำไปด้วยวางไปด้วยละไปด้วย นี่ตามความเป็นจริงของมันเช่นนั้น อันนี้เป็นสัมมาทิฏฐิในความเห็นชอบ มีอะไรรู้สิ่งทั้งหลายเราตามเป็นจริงของมันเสีย เช่นนั้น อันนี้เรียกว่าเป็นของสมมุติรู้จักสมมุติแล้ว เราก็สบายใจกัน เรื่องสมมุติ คือสมมุติให้มันเป็นขึ้นมา ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราตรัสว่าไอ้ที่ตรงนั้นน่ะมันว่าง ท่านสอนพระโมคคราชท่านสอนว่า พระโมคคราช ท่านจงมองดูโลกอันนี้ให้เป็นของว่าง อย่างนี้คนก็ตกใจนะมองดูโลกนี่ให้มันเป็นของว่าง มัจจุราชจะตามไม่ทัน จะมองไม่เห็นตัวเรา